สวัสดีค่ะ อยู่กับ Baiibua เมนูโฮมคาเฟ่วันนี้บัวจะพามาทำเค้กส้มที่ทานคู่กับดาร์กช็อกโกแลต เราจะได้ทาน 2 รสใน 1 ชิ้นเลยค่ะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ และสูตรอยู่ตรงนี้นะ หากเพื่อนๆต้องการลงลึกวิธีการอบเค้กชิฟฟ่อน เค้กสปันจ์และบัตเตอร์เค้กลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยค่ะ
กด
รับประกันความอร่อยเลยนะ อันดับแรกเรามาเริ่มทำตัวซอสช็อกโกแลตกันก่อนเลยค่ะ ให้ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงมายกเว้นเนยกับดาร์กช็อกโกแลตค่ะ ประกอบด้วยนมสด แป้งข้าวโพด ผงโกโก้ ผงวุ้น และนมข้นหวานค่ะ หลังจากนั้นก็ให้นำส่วนผสมไปต้มจนเดือด บัวใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ จริงๆตัวซอสนี้บัวเอาไว้ทำตัวซอสช็อกโกแลตหน้านิ่ม เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆต้องการดูวิธีการทำเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มก็สามารถไปย้อนดูคลิปได้เลยค่ะ ต้มไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเดือดแบบนี้ก็ให้ยกลงจากเตาค่ะ จากนั้นก็ใส่ดาร์กช็อกโกแลตลงมาแล้วคนให้ช็อกโกแลตละลายค่ะ และบัวใช้ดาร์กช็อกโกแลตความเข้มข้นอยู่ที่ 70% ถ้าเพื่อนๆใช้เปอร์เซ็นต์ต่ำกว่านี้ต้องไปปรับลดความหวานเอาเองค่ะ เมื่อดาร์กช็อกโกแลตละลายก็ใส่เนยสดลงมาได้เลยค่ะ บัวใช้เป็นเนยเค็มนะ ถ้าเพื่อนๆใช้เนยจืดก็ให้ใส่เกลือลงไป1หยิบมือค่ะ และอย่าลืมใส่กลิ่นวานิลาตามชอบลงมาได้เลยค่ะ เท่านี้ตัวซอสช็อกโกแลตก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ง่ายมากๆเลย จากนั้นเราก็มาทำการสไลด์แบ่งเค้กกันค่ะ บัวใช้เป็นเค้กสปันรสส้มนะคะ วิธีการทำย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะ ในคลิปเป็นไซส์ขนาด 2 ปอนด์ บัวนำมาสไลด์ออกเป็น 3 ส่วน แล้วนำ3ส่วนนี้มาสไลด์ออกเป็น 6 ส่วนอีกทีนึงค่ะ จากนี้เราก็มาประกอบร่างกันค่ะ บัวเรียงเค้กสลับกับซอสก็จะได้ทั้งหมด 12 ชั้นค่ะ เพื่อนๆจะทำมากหรือน้อยกว่านี้เอาตามที่สะดวกเลยนะคะ เมื่อประกอบร่างเค้กครบทั้ง 12 ชั้นแล้วก็ให้นำเค้กไปแช่เย็น บัวแช่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวดีค่ะ หลังจากที่เราแช่เค้กจนเซ็ตตัวดีแล้วก็แกะพิมพ์ออกได้เลยค่ะ เมื่อแกะพิมพ์เสร็จเรียบร้อยก็เตรียมทำช็อกโกแลตกานาดกันต่อเลยค่ะ วิธีทำช็อกโกแลตกานาดแบบของบัวง่ายมากค่ะให้นำดาร์กช็อกโกแลตและเนยสดไปละลายในไมโครเวฟค่ะ บัวเวฟทีละ 30 วิแล้วเอาออกมาคนใช้เวลาทั้งหมด 1 นาทีครึ่งค่ะ จากนั้นก็ทยอยใส่วิปครีมทั้งหมด 3 รอบค่ะ ใส่ไปคนไปจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ และบัวใช้ดาร์กช็อกโกแลตความเข้มข้นที่ 70% เหมือนกันค่ะ ส่วนวิปครีมที่จะทำช็อกโกแลตกานาดใช้แบบ dairy เท่านั้นนะคะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มกลิ่นวานิลาตามใจชอบลงมาได้เลยค่ะเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยให้รีบนำไปปาดเค้กนะคะ ไม่อย่างนั้นช็อกโกแลตกานาดจะแข็งตัวค่ะ ช็อกโกแลตกานาดถ้าจะปาดให้เรียบก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีความสามารถในการปาดให้เรียบมากกว่าของบัวก็ได้ค่ะ ส่วนตัวบัวใช้สปาตูล่าในการปาด เราใช้ที่ตัดขนมปังเก็บรายละเอียดอีกทีนึงค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีไพ่สำหรับทำขนมก็นำมาใช้แทนได้ค่ะ บัวแต่งประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เก็บรายละเอียดส่วนหัวให้เรียบสักเท่าไหร่ เพราะจะต้องวางผลไม้สดด้านบนอยู่ดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ทำขายในคาเฟ่บัวแนะนำให้ตัดเค้กก่อนที่จะแต่งผลไม้ด้านบนนะคะ เพราะถ้าวางผลไม้ไปก่อนแล้วนำมาตัดทีหลัง รับรองเลยค่ะว่าตัดยากแน่นอนค่ะ และเค้กขนาด 2 ปอนด์บัวตัดแบ่งออกเป็น 10 ชิ้นค่ะเวลาตัดเค้กตั้งมีดให้ตรงแล้วกดลงมา จากนั้นก็ชักมีดออก แล้วนำมีดไปเช็ดล้างก่อนที่จะนำไปตัดรอบต่อไปนะคะสำหรับเพื่อนๆที่นำเค้กไปแช่เย็นก่อนตัด ให้นำมีดมารนไฟก่อนที่จะนำมาตัด จะทำให้ตัดง่ายขึ้นค่ะ ตัดเค้กเสร็จเรียบร้อย บัวจะพามาดู layer เค้กด้านในกันค่ะทาดา จะได้เค้กทั้งหมด 12 ชั้น สวยงามกำลังดีเลยค่ะและนี่คือหน้าตาตอนแต่งผลไม้สดค่ะ เนื้อเค้กเป็นรสส้มก็ต้องแต่งด้วยส้มสดถึงจะเข้ากันค่ะทานคู่กับดาร์กช็อกโกแลตแบบจัดเต็ม อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ หากเพื่อนๆชอบให้บัวมาสอนทำขนมแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Baiibua เอาไว้นะคะ เราเจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ ไปก่อนนะ บาย